สวัสดีครับ ก็วันนี้เฮียสิทธิ์หมีล้อแม็กยางยนต์นครปฐมนะ วันนี้เราจะมาดูกับเจ้า MU-X สายย่อนะครับผมว่าเฮ้ย MU-X สายย่อเนี่ยมันจัดทรงได้แนวไหนกันบ้างดีกว่านะแล้วก็เป็นล้อเป็นยางเป็นแนวไหนยังไงนะเรามาชมกันครับผมมาสำหรับตัวนี้ที่เราจะมาดูกันตัวนี้เป็นตัว MU-X Phantom นะครับตัวนี้ MU-X Phantom 4x4 นะเป็น 4 wheel นะ ตัวนี้จัดทรงอะไรแบบไหนนะสำหรับคันนี้นะครับผมเราใส่ล้อ 20 แนว VIP นะครับผมนะมากับ Jagger Ventus นะครับผมมากับยาง Nitto 420 SD 265/50 ขอบ 20 นะ จัดทรงด้วยโช้ค Profender หน้าหลังนะครับผมโช้คตัวหน้าคือ Queen Series นะครับผมสามารถปรับ 16 ระดับ ข้างหลังเป็น Piggyback นะครับปรับ 8 ระดับนะแล้วก็ตัวนี้เสริมหล่อไปด้วยกับเจ้าปีกนกโหลดนะครับแล้วก็ลูกหมากกันโคลงหน้าหลังนะครับสำหรับรถโหลดนะครับผมแล้วก็มีลูกยางกันกระแทกที่เราเปลี่ยนให้พร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะสำหรับตัวนี้แล้วก็สำหรับอุปกรณ์แต่งเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะมี เพิ่มเติมมาได้เรื่อยๆนะมีจะเป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะครับผมนะหรือจะเป็นป้ายทะเบียนสวยๆไทเทแท้นะ ราคาดีนะตัวนี้แล้วก็ สำหรับด้านหลังเราก็จะมีเป็นตัวปิดท้ายนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวปิดท้ายนะ ตัวปิดท้ายไทเทนะแล้วก็จะมีแต่งเป็นปุ๊บพวกกันรอยนะมีชายล่างนะไทเทนะครับผมหล่อๆแล้วก็ท่อสวยๆจาก HKS นะหล่อๆเลยนะลำนี้นะสำหรับสายย่อนะ สำหรับเรื่องพวก Defi Boost อะไรก็ลูกค้าท่านใดชอบแบบไหนก็แต่งตามสไตล์ตัวเองได้เลยนะแต่วันนี้เราอยากบอกว่าเฮ้ย MU-X เนี่ยสายย่อแต่งได้แบบไหนนะสำหรับลำแรกก็คือตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ 20 นะที่เราแต่งหล่อ จัดทรงโหลดหน้า 1 นิ้วหลัง 2 นิ้วครึ่งนะครับหลัง 2 นิ้วนะเพราะตัวนี้เป็นสปริงโหลด progressive ของ Profender นะครับผมโหลดลง 2 นิ้วนะนุ่มขับสบายนะครับไม่ใช่ว่าใครบอกว่าเฮ้ยโหลดแล้วแม่งต้องแข็งไม่ใช่มาลองขับรถผมดูว่ามันนุ่มแค่ไหนนั่งสบายแค่ไหนนะครับผมไม่กระโดดแน่นอนครับนะแล้วเรามาดูสำหรับอีก 1 คัน สายย่อ MU-X ตัวนี้เป็นตัว Phantom เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็น Phantom 4x4 เหมือนกันเช่นกันแต่ตัวนี้เป็นตัวสีขาวมุกครับตัวนี้ลูกค้าจากทองผาภูมินะตัวนี้อยากให้แต่ง สายย่อแต่ว่าอยากออกแนว VIP เหมือนกันอยากออกแนวออฟโรดนะตัวนี้เลยจัดเลยลูกค้าบอกว่าอยากได้ล้อแบรนด์ดีๆบอกว่าพี่ใส่ Lenso เลยถ้า Lenso เนี่ยนะเราบอกว่าเอ้ยทำไมเราถึงเลือกใช้แบรนด์ ล้อที่มีแบรนด์มีชื่อเสียงมีคุณภาพนะเพราะว่าอย่างเวลาลูกค้าเนี่ยเกิดเหตุเกิดอะไรก็แล้วแต่นะเบียดไปเบียดมาไปชนมาอยากเปลี่ยนสักหนึ่งวงเนี่ยผมบอกเลยว่ามันหาเบิกเปลี่ยนได้นะครับผมบางทีลูกค้าไปใส่ล้อที่บางทีแบบมันไม่แบรนด์ที่แบบอาจจะไม่เคยได้ยินหรือว่า แบรนด์ที่คนไม่ค่อยได้ใช้กันนะเวลาจะไปเบิกล้อหนึ่งวงอ่ะผมบอกเลยมันเบิกยากยากนะครับผมเลยบอกว่าลูกค้าใส่แบรนด์อย่างนี้ดีกว่าใส่แบรนด์เลนโซ่ดีกว่านะแล้วก็สำหรับ ลูกค้าท่านใดมีงบก็ใส่ยางดีๆไปหน่อยนะ เรา เพื่อคุณภาพชีวิตว่างั้นเถอะง่ายๆนิดเดียว ไม่ต้องเยอะ สำหรับตัวนี้มาเลยกับ Jager Dyna นะครับผม Jager Dyna ขนาดล้อ20 นิ้วกว้าง 9 นะแล้วกับจับกับตัวโตโย่ดอก RT นะหล่อๆเข้มๆนะครับมากับตัวหนังสือสีขาวนะดอกยางแนวลุยเพราะลูกค้าบอกว่าเฮ้ยของผมอ่ะอยู่แถวๆนู้นอ่ะเป็นถนนเป็นเข้าป่าบ้างอะไรบ้างผมอยากได้แนวนี้บอกว่าเลยพี่จัดตัวนี้เลยโตโย่ RT เด็ดครับเสียงไม่ดังครับเสียงมีแค่นิดเดียวครับผมนะเสียงพอรับกันได้ตัวนี้นะครับไม่ได้ดังเวอร์เหมือนแบบพวกดอกมัดแน่นอนครับผมเนี่ยตัวนี้แล้วก็เป็นยาง Japan ญี่ปุ่นแท้นะผม Made in Japan นะสำหรับลำนี้เราจัดโช้คหน้าเป็น Queen Series เหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็ ถามลูกค้าถามว่าเฮ้ย กันล้อแบะนี่จำเป็นต้องใส่ไหมตัวกันล้อแบะคือถ้าตั้งศูนย์แล้วมุม camber ได้ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับผม ตัวนี้หน้า Queen Series ปรับ 16 มากับล้อหลัง เป็นขนาดเดียวกัน นะเป็นขนาดเดียวกันเลยนะเป็นขนาดขอบ 20 นิ้วยางขนาด 265/50 ขอบ 20 นะครับผมนะตัวนี้นะ แล้วออกแนวสไตล์ดุดันนะครับผมหล่อเข้มสำหรับตัวนี้เลยแล้วข้างหลังนี่ก็จะเป็น โช้ค Piggyback นะครับผมของ Profender นะครับผมอีกตัวหนึ่งซึ่งปรับ 8 ระดับนะครับผมสามารถปรับได้คือ แล้วก็มากับสปริงโหลดด้วยตัวนี้มากับสปริงโหลดเหมือนกันโหลด 2 นิ้วนะ อย่างเวลาโช้คเนี่ยตัวนี้ Queen Series Piggyback เนี่ยออกมาจากโรงงานเนี่ยมันจะตั้งเซตมาข้างหน้าตั้งมา 8 ข้างหลังตั้งมา 4 นะครับผมแต่ผม เราลองแล้วว่า มันค่อนข้างที่ยังจะกระด้างกระด้างนิดนึงแล้วผมก็เลยว่าข้างหน้าเนี่ยผมปรับลงไว้ให้ลูกค้าที่ 4 นะครับผมแล้วก็ข้างหลังที่ 3 ก่อนเพื่อให้ลูกค้าได้ลองนวดโช้คไปก่อนนะครับพวกนี้แล้วก็เรามาดูอีกทีว่าลูกค้ารู้สึกยังไงนะครับแล้วก็ค่อยมาปรับเซตกันอีกทีก็ได้แต่ผมจะปรับออกไปให้ว่าหน้า 4 หลัง 3 นะผมแล้วก็เรื่องอีกเรื่องนึงลูกค้าที่ก็ควรที่จะ มีการดูแลรักษายังไงแล้วก็เรื่องลมยางเนี่ยอย่างรถสไตล์ MU-X เนี่ยคืออย่างลมยางถ้าเราเติมแข็งกันไปอ่ะมันจะกระด้างนะครับผมก็เลยว่าลูกค้าต้องดูเรื่องลมยางกันนิดนึงอย่างของผมอ่ะผมก็จะเติมอยู่ราวๆประมาณ 32 33 นะครับผมอยู่ประมาณนี้นะผมถ้าไม่ได้บรรทุกไม่ได้อะไรนะประมาณนี้กำลังดีจะรู้สึกว่าไม่กระด้างเกินไปนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากเจ้า2ลำนี้ไว้ด้วยนะครับผมเจ้าเทาแลมโบกับเจ้าขาวอวบตัวนี้นะครับผมแนวดุดันนะครับผมนะลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนโช้คแนวนี้สอบถามมาที่ร้านหมีล้อแม็กยางยนต์นครปฐมได้เลยนะครับผมหรือว่าจะโทรมาหาผมก็ได้โทรมาง่ายกว่าโดยตรงเลยนะครับ 0891766574 ครับ 0891766574 นะครับผมโทรมาได้เลยครับ ผมรับสายตลอดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ